空の御柱やヒーローを見立て始まる愛の物語。
สวัสดียามเช้าสายบ่ายเย็นค่ำดึกณเวลาที่ทุกท่านดูกันเลยนะครับผม และมาอยู่กับผมโอมกับเกม Monster Hunter Story นะครับ part ก่อนเคยบอกว่าได้ชุดแอสทารอสมาแล้วจะมีชุดเปลี่ยนสักทีใช่ป่ะ สุดท้ายยังไงผมก็ชอบชุดนี้สุดว่ะ มันดูเข้ากับตัวตัว character ที่สร้างที่สร้างสุดแล้วอะ ว้าว ดูหล่ออย่างงี้ชอบกลว่ะ มาพอ cutscene ว่ะ เฮ้ยเขาเปลี่ยนอาวุธเหรอ
お、どうかしたのか、エナ。
ฮะ อะไรอ่ะ
この気配は。
ฮะกิดไอ้นี่มัน
今度こそネルギガンテ、
โอ้เนยกันเต้แน่นอนเหรอ
こっちよ。
ว้าว เอาสิ โอเคครับ ตามหาเนยกิกันเต้ ลานกว้างใช่ไหม อะไรอะบูติเก๊กเหรอ ไม่ตี สวัสดีทุกคนครับ เออ เมื่อกี้ <laughs> เกิดเหตุการณ์ไฟดับขึ้น จริงๆผมก็มาอยู่แถวๆนี้แหละ แต่พอดีว่ามันไฟดับ เออ เราก็เลยต้องมาเริ่มต้นกันใหม่นะฮะ แล้วเราก็ต้องมาตีตัวนี้ใหม่ ใช่ไหม อ่า แล้วไปเจอกันที่ปลายทางนะครับ คือผมจะบอกทุกคนอย่างนี้ครับ เออไฟดับ เออมันมันไฟดับมาประมาณสามสี่ครั้ง แล้วก็ดับนานกว่าหนึ่งชั่วโมงอ่ะพูดง่ายๆก็คือเกือบสองชั่วโมงที่มันดับนะครับ เฮ้ยผมต้องนอนโง่ๆอยู่บนเตียงทนร้อนอยู่ตั้งเท่าไหร่ถึงนี่จะไม่ใช่ช่วงบน แต่ว่าใกล้ถึงแล้วนะครับ โอเคครับ เราลุยกันต่อดีกว่าครับ ถ้ามันดับผมก็จะ เฮ้ย มันคงไม่ดับแล้วมั้ง การไฟฟ้าไทยมันคงไม่กากขนาดนั้นหรอก เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอไปถึงแล้วก็ก็ถึงแล้วฮะ เดี๋ยวผม warp ไปตอนถึง cutscene เลยแล้วกันนะครับ โอ้โห เฮ้ยสวยเหมือนเอลเดอร์เลสเลย ไอเอลเดอร์ลีดใช่ป่ะเป็นภาคเวิร์นอะ ว้าว
すぐそばにいる。
ああ、俺のヒゲも感づいてるぞ。
ต้องอยู่ใกล้มากแน่ๆเลย
ナビル。
大丈夫だぞ、エナ。相棒だって俺だってシュバルだっているんだからな。
ใช่พวกเรายังอยู่ เราต้องลุยกันได้ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนยาก เรามาเจอกันแล้ว ไอ้เพื่อนซีเอ้ย
行くぞ、相棒。
เรามาเจอกันแล้วเพื่อนซี ถ้าจะไม่ผิดแกแพ้ค้อนสายฟ้าสินะ หมายถึงในภาคเวิร์นนะผมใช้ค้อนแล้วก็ใช้มันแพ้สายฟ้าแน่นอนอยู่แล้วไง แล้วก็ผมใช้ค้อนสู้กับมันประจำเลย เพราะฉะนั้นเดาว่าค้อนไว้ก่อนเลยแล้วกัน ถึงจะเป็นค้อนน้ำแข็งก็ตาม <laughs> มันยังไงมันก็ต้องสายพลังอยู่แล้ว แทนที่ขึ้น นี่แกรอฉันเล่นอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย นายตีฉันเข้าแรงอย่างนั้นเหรอ สวยดิ อย่างนี้ก็สวยดิแทนที่ขึ้นเหรอ ว้าวไม่นึกเลยว่ะ สนุกเลย ใช้คอไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรกดไปแล้ว อย่างนี้ก็สนุกสิครับ เจ้าหมอนี่ นายทำให้ฉันอึ้งอยู่ตลอดเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ท่านี่มันโอ้รุนแรงจริงๆเลย ฮะ เราต้องรีบทำลายมัน เราต้องรีบทำลายไอ้นี่มันทำลายอะไรนะทำลายหนามมัน ทำลายหนามมันเราใช้คอนหรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยใช้กันแลนตีปีกก่อน เอาอะมาเลย การที่ฉันได้เจอแกที่ฉันมีความสุขเหลือเกิน <laughs> เฮ้ยเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน speed speed เมื่อแกงอกน้ำสีขาวแกก็จะเป็น type power อย่างนั้นสินะ ก็เข้ามาเลยสิ มีความสุขสุดๆไปเลยว่ะตอนเนี้ย เออ เข้าไปอีก เอาโกรธแล้วเหรอโกรธแล้วเหรอ ปีกใช้นั้นไม่เข้าแล้วอย่างนั้นเหรอ รู้มันใช้ไม่เข้าแต่แรกแล้ววะ หนามดำแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยี่ก็สนุกดิ <laughs> เฮ้ยเอาว่ะ
送しちゃダメだ。
ฉันว่าฉันฟาร์มมาเยอะแล้วเจอแกแล้วหัวใจฉันลดว่ะ โอ้ สุดยอดไปเลยว่ะ โอ้มีความสุดๆไปเลยตอนเนี้ยบอกตรง ไม่มีใครทำลายหัวใจกูมาได้นานเลยนะเนี่ย <laughs> ลืมไปแล้วเป็น tactical
行こうレイヤ。
ว้าว บ้า ลืมไปแล้วว่าเป็น tactical นะเนี่ย โอเคต้องเอาใส่ power power มาก่อน เลอุส ออกมาเลย ตีไปที่ตัวมัน ลึกเข้าไป นั่นแหละ เออ ใกล้เต็มแล้ว เกตคิชิปใกล้เต็มแล้ว อ้าวยังยังไม่งอกน้ำหรอก็เอาไปอีก มากกว่านี้อีกเซ่ เออ นาวน้ำงอกแล้วเป็น power สินะ หนึ่งเข้าไปอีก เออ จะตีปีกยังไงให้เข้าเลยเนี่ย ให้ความร่วมมือกันหน่อยเหล่าหนูๆ เฮ้ยเออ มีความสุขสุดๆไปเลยเว้ยเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ โอ้จะใช้ได้อยู่แล้วเชียว เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน จะเป็นต้องเปลี่ยนว่ะ speed speed เข้าไปที่หลัง ทำลายหนามมันลำบากอยู่ โอเค เข้าไปอีก ช่วยๆกันหน่อยดิ โอ้โหรุนแรงรุนแรง เอาอีกทีนึง เอาเลยมาเลย เออ เอาว่ะเอาว่ะ มันต้องอย่างงี้สิวะ โอ้ มันถึงจะสนุกหน่อย เอาอีกเอาเลยเอาเลย ก็เข้ามาเลยสิวะ เหลือแต่ขาละเอา เข้าไปเข้าไปเข้าไป อย่างงี้สิค่อยสนุกหน่อย เจอไอ้เพื่อนรักอย่างงี้ เออ สุดยอดไปแล้วว่ะเมื่อกี้มันท้าย speed ใช่ไหม เฮ้ยพอหนามดำแล้วท้าย speed ว่ะ น่าจะใช้ไอ้นี่ไม่เข้าแล้วมั้งลองดาบหน่อยไหม ดาบมังกร ลุยเข้าไป จะเข้าไหมวะ โอ้ไม่เข้า เอ้ยจะแตกแล้วนั่นแหละ ล้มแล้ว ขอเลยละกันน่าจะเข้าหน้านี้ ใช้ skill อะไรได้บ้าง ให้แรงๆไม่มีเลยไม่เป็นไรตีธรรมดาก็ได้ เอาค้อนไม่ได้เหรออ๋อมันไอ้นี่แล้วนี่หนามมันหมดแล้วแล้วเปลี่ยนแล้วด้วยปะโทไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ยังแรงอยู่ เออเข้าไปอีก ทำไมต้องใช้ท่านี้ล่ะเออแต่ก็เข้าแรงอยู่นะห้าร้อยนะ ตอนนี้เป็นถ่ายเทคนิคแล้วใช่ไหม เปลี่ยนเป็นไอ้หมอนนี่ เอ้ย แล้วก็เลอุสมาเลยลูกพ่อ โทษทีนะแต่ครั้งนี้ฉันจะขอใช้ skill หน่อย Burst Fire อยู่ไหนเจอแล้ว เข้ามาเลย ตูม เอ้ยเอาเข้าไปอีกเอ้ยมากกว่านี้ เราขี่เลยไหม ก่อนที่มันจะใช้ skill เฮ้ยเดี๋ยวค่อยดีกว่าเดี๋ยวค่อยดีกว่า power อีก เก็บแต้มไปเรื่อยๆ เอ้ย เอาสิเอาสิ เดี๋ยวนี่ไงจะได้ใช้ท่าคู่ได้เนี่ยมันเป็นมันเป็นแผนเว้ย ขี่แล้ว ใกล้ตายแล้วนี่น้ำลายไหลแล้วนี่เพื่อน เจอกันหน่อยมาล่ะ บุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไป อัดให้ยับ อัดให้ยับไปเลย ลูกผู้ชายมันต้องคุยกันด้วยหมัดสิวะ เอาเฮ้ยเฮ้ยยังไหวอีกเหรอ ไปใส่ power นี่นาย speed กันหน่อยมา เอาไหนเอาไหน ปีกเหมือนเดิมมาเลย เออ เอาเอาอะ อะไรกันโกรธแล้วอย่างนั้นเหรอ เอาลืมไปกันเป็น speed ด้วยว่ะ ดำเริ่มดำแล้วสินะ เฮ้ย อ่า ฮ่าฮ่า
もうおしまいか。
เราชนะแล้วเพื่อน มาดู cutscene กันดีกว่า อาจจะได้เสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะในคลิปบ่อยหน่อยนะครับผมชอบดัดนิ้วอ่ะ
やったな、相棒。
เฮ้ยแต่เนยแกนเต้เป็นมังกรอมตะนะ <laughs> ไม่เป็นไร
声。
ได้ยินเสียงแล้ว ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
なんだあいつが現れるというのか。
เฮ้ย เพื่อน
あいつを追っていたんだな。
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนรักเราก็ลุยด้วยว่ะ
手負いで立ち向かえる相手じゃない。
โอ้ หนีไปก่อนเชฟหนีไปก่อน เฮ้ยเดินกันเต้กำลังจะไปไหนอ่ะ เฮ้ยเร็วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวก็โดนแดกหรอก มันมาแล้ว โอ้โห โอ้ยใหญ่ แยง เฮ้ย เพื่อนรัก เฮ้ยฉากนี้มัน ไม่เพื่อนรัก เฮ้ย เฮ้ย ประมาณว่าแบบครั้งนี้จะต้องจับให้ได้
今度こそ絶対に。
เฮ้ย
俺も絶対に離さないぞ。
เฮ้ย เฮ้ยช่วยแล้ว เออ โอ้ อึดอัดแทนเลยกั้นหายใจแทนเลยเนี่ย เฮ้ย แล้วเลอุสไปไหนอะ
よかった、無事で。
ว้าว เนี่ยไม่ไม่ให้น่าติดตามไม่ให้น่าเล่นได้ยังไงอะ แป๊บนึงนะแล้วเรา แล้วเราแล้วเลอุสเรายังอยู่ปะอ๋อยังอยู่ยังอยู่ โอเคตอนนี้เราก็ เราก็จะสืบเรื่องของตำนานลาทารอสได้แล้วนะฮะ แต่ตอนนี้เราต้องไปรายงานกับ ยูมลาน่าหรือว่าเจ๊ใหญ่ของเราก่อนนะฮะโอเคมาถึงละคุยเลย ต้องเข้า cutscene ให้กูหน่อยแล้วล่ะ
戻ったぞ。
ネルギガンテはよろずの章にいました。
撃ったのか？
撃ちはしませんでした。ですが。
最悪に打ち払われて。
อือฮึ
最悪とは。
地の底からモンスターが現れたのです。
ネルギガンテが追っていたのはそのモンスターだったんです。姿を見た者がいます。
ใช่
そうか。アルトゥーラを見たか。
หืม
アルト ゥーラ、
Glimpse of Altula
それは。
Altula อะไรอ่ะ
お前が最悪と言うたものの名だ。
เฮ้ยมีชื่อด้วยเหรอ
あなたは知っていたのですか？大穴の底にモンスターがいることを。
古く伝わる伝承で知るのみ。それが実在するかどうかなど。
อ๋อรู้จักตำนานนี่เอง
この歌、どこかで聞いたような。
レウスの伝説にまつわる歌よ。
โอ้เฮ้ยฟังแล้วขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย
マハナ村だけでなく、ここでも歌い継がれていたのね。
อ๋อเพลงเอ้าเพลงแรกเหรอ
祠に歌が記された石碑がある。さあ、ついてくるがよい。
เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยกูจำไม่ได้เลยไม่ได้เล่นผ่านมาตั้งนานเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นผ่านมาตั้งนานแล้วลืมลืมลืมเลือนเลือนว้าว
ん
ตำนานและถ้ำใต้ดิน
ああ。
ยังไงเราก็ชอบดีไซน์ชุดเกราะชุดนี้ว่ะมันดูเข้ากับตัวละครที่เราสร้างสุดแล้วอ่ะอ่านไม่ออกครับ
何か書いてあるぞ。
อย่าขึ้นไปเหยียบสิลูก
レウスの伝説にまつわる歌の詩だわ。
ฮะเพลงเพลงบูชาและทะเลาะอะไรเงี้ยนะ
これは見たことのない詩が刻まれている。
เอ้า
これは伝説の続き。
これってレウスの伝説の歌なんだよな。でもどういう意味なのかよくわからないぞ。
อ๋อก็คือ
伝説とはそういうもの。
จริงๆแล้วมันมีต่อนี่เอง
語り継がれるうちに意味が失われ、真実は薄れてゆく。照らせ。
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิว้าวตำนานมีต่อ
これがヌア・テ村に伝わるレウスの伝説。
ルトゥーの壁画と似ている。でも下半分は初めて見るわ。
อ๋อไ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 อ
天を舞う光よ、天空の使者よ、紅蓮の炎で滅びの定めを焼き尽くせ。茜の空が青く染まる前に。
これが破滅の翼を持つレウスなのか。まるでレウスの力で世界が焼き尽くされているように見えるな。
これだとレウスはやはり破滅の翼を持って最悪をもたらすことになる。
しかしすげえ迫力だぜ。
เอ้า
お、うん。
ไอ้บ้าขนลุก
どうかしたの？
มันมีน้ำอยู่ข้างล่างเป็นเบาะแสที่ทำให้เรารู้ว่ามันสะท้อนกันใช่ไหม
何が見える？
見えるってどういうことだ？
逆さになってる。逆さに見ると穴の底にいるアルトゥーラが破滅をもたらしているように見えるわ。
そういうことか。
そしてレウスの紅蓮の炎で焼かれているように見える。
レウスがアルトゥーラを倒したってことか？もしかして伝説は逆さまになって伝わったのか？
ここにはただ壁画が残っているだけだ。この絵からどんな答えを導き出すかは見る者の心次第。どちらを上にしてみるかによって答えは変わってくるからな。
ว้าว
茜の空が青く染まる前、何を意味しているの？
でもわかりません。なぜアルトゥーラは伝説に残らなかったのですか？
それも定かではない。大昔、レウスとの戦いの後、大穴の底に潜むアルトゥーラは姿を消した。人々はその脅威を忘れ、後世には伝説のレウスの物語だけが伝わったのかもしれない。最悪を呼ぶ破滅の翼を持つレウスがいたと。
โอ้
レウスにはアルトゥーラと戦う強い力が宿っている。だがその力はレウス自身の命を削るほど凄まじいもののようだ。
わかるのですか？
レウスの命の火が弱りゆくのを感じる。強大な力を持つがゆえに、肉体にかかる負荷も相当なものなのかもしれない。
そ、そんな。もしかして、だからレウスの力は不安定になったのか？
レウスを案じる気持ちはわかる。だがレウスのその力はアルトゥーラを止めるのに欠くことができぬ。
お前はモンスターの声を聞くことができるもの。しかとレウスの声を聞き、いたわってやることだ。
俺はルルーシオンに戻る。伝説のことを書士隊に報告しなければ。
わかった。リリアに全部伝えてくれ、シュバル。
ああ。
私たちは大穴の調査を続けましょう。レウスのことは心配だけれど、アルトゥーラを追わなければ。
そうだな。戻って作戦を立てよう。
ว้าว โอ้โหขนลุกไม่หยุดเลยอะเจอ cutscene นี้ไปทีขนลุกไม่หยุดเลยครับ กลับบ้านเหรอ อ๋อ ไปคิดแผนคิดแผน เอ้ย เราต้องมาคุยกับคายว่ะ คายกับสกิโนะว่ะ
ほら、来ましたよ。
カイルに月のじゃないか。
カイル、ささ。
どうしてここに？何かあったの？
<laughs>
あなたたちと別れた後、大穴の調査に向かったの。そこでハンターたちから聞いた話があって。ね、
อ๋อ
カイル？
โอ้โห
どうなってるんだこの村は。話のわからない奴らばっかりで、ずいぶん足止めを食ったぞ。
あなたたちのことを話したらすぐに案内してくれたけどね。
<laughs> เออ
そういうところなんだよ、ここは。でも、これから変わるはずだぞ。
ええ、きっと。ルトゥのようにね。
まあいい。ハンターたちが言っていたんだ。
ได้ได้เรามาคุยกันดีกว่า
各地で姿を消したリオレウスが大穴の光が差す方へ飛んでいったのを見たと。
それは本当なの？
บินไปหาแสงเหรอหรืออะไรวะ
目撃したハンターが何人もいる。なぜ光の差す方へ飛んでいったのか、理由まではわからないが。
守りレウスも光の方へ飛んでいった。レウスとアルトゥーラには関係があるのかも。
アルトゥーラ？なんだそれは。
อ๋อคายไม่ได้มาอยู่กับเราไง
大穴の底にいるモンスターのことよ。
ใช่ เป็น monster ที่อยู่ใต้ผืนพิภพอะไอไอตัวใหญ่ๆตัวนั้นอะ
大穴の底に本当にいたのか。
ああ、伝説のレウスが破滅をもたらすんじゃない。アルトゥーラが破滅をもたらすんだ。早いとこ大穴から引っ張り出して捕まえないと。
でも、どこに現れるかわからない。動きがわかればいいのだけれど。
อ่า
実は他にも気になることがあって、大穴からの光の色が変わってきている気がするの。
ฮะสีเปลี่ยนเหรอ
ど、どういうことなんだ？
わからない。だから確かめに行かないと。
อ๋อเราเลยต้องไปที่นั่นเนาะ
大穴を調べ直そう。モンスターの動きがつかめるかもしれないぞ。
そうね。
ได้เลย
急ごう。
รีบไปได้ละ โอเค เราได้ partner เป็นคายเนาะ Investigate สามที่ part นี้จบเร็วหน่อยแล้วกัน จริงๆแล้วมีแต่ cutscene เต็มไปหมดเลยว่ะ มันก็คงไม่เร็วมากมั้งเพราะตอนแรกผมก็ถ่ายมาก่อนที่จะไอ้นี่แล้วอ่ะ ก่อนที่จะไฟดับอ่ะ โอเคครับ รวมๆกันแล้วคลิปก็น่าจะยาวแบบพอสมควรนั่นแหละ โอเค ทุกคนครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ผมโอมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
高く高く飛びたい。どこまでも連れて行ってやるから。超よ腹よって高めて。俺だけのために着飾れ。